สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกัน
หวังว่าเสียงคงชัดเจนดี
ชัดดิเสียงชัดอุ้ยนิดๆต้องดึงหน่อย
<coughs> อืม
นะก็พบกันเป็นประจำกับรายการนะ อันนี้ ฮวงจุ้ยอะไรนะ
อาจารย์หมาเวอร์ไว
อาจารย์มาเวอร์ไว
อืม
นะก็เป็นการ สอนหรือว่าอธิบายพื้นฐานทางฮวงจุ้ยบ้างแล้วก็ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ที่เกี่ยวกับท่านอาจารย์นะครับ ซึ่งอย่างข่าวสารที่เราอยากจะคุยวันนี้ก็กำลังเป็นเรื่องฮอตฮิตแล้วก็ เป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์เขากำชับไว้ว่าอยากให้ลูกศิษย์ได้มีโอกาสไปฝึก ก็คือการฝึกวิชาประจำในแต่ละ เดือนนะมีทั้งข้างขึ้นและข้างแรมช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงข้างแรมอยู่ ก็มีกินยา ดูดซับแผ่นดินแล้วก็อาบน้ำมนต์ดูดซับแผ่นดิน ที่พิเศษในแรม15ค่ำที่จะถึงเนี่ยนะอาจารย์เพิ่มน้ำมนต์หนุนดวงให้ แล้วก็ให้ยาเขาเรียกยาอมตะของสมเด็จลุนมาให้ เพิ่มเป็นพิเศษอีก1เม็ดสำหรับทุกคนที่ไปฝึกวิชา นะกิจกรรมในการฝึกวิชาเนี่ยจะต้องเป็นการไปพักที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับเพราะว่าเราจะฝึกกันตอนกลางคืนนะเราจะมีเวลาอาบน้ำมนต์ประมาณ 2 ทุ่ม ส่วนกินยาก็ตามอัธยาศัยดูวันว่าเป็นวันเข้าวันออกแล้วก็ เลิกยามก็เอาแล้วแต่ทุกคนสะดวก อันนี้ก็ไม่ได้บังคับกันแต่ว่า ส่วนน้ำมนต์เนี่ยต้องอาบตอนกลางคืนแล้วก็อาบกลางแจ้งนะครับ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบสำหรับกิจกรรมที่มีอย่างต่อเนื่องนะกิจกรรมนี้ก็มียาวไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะไปนะครับก็ติดต่อไปที่ รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะทางเพจ รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา จองห้องพักแล้วก็สอบถามรายละเอียดกับน้องๆเขาได้
เพราะรอบต่อไปก็จะเป็น แรม15ค่ำ
แรม15ค่ำในส่วนของยาสาย วิชาดูดซับแผ่นดินเนี่ยก็จะเป็นข้างแรมนะส่วนข้างขึ้นแล้วก็เป็นยาอีกชุดหนึ่งนะเรียกว่ามหาทัศสา มีวันไหนบ้าง
อืม
มีขึ้น5ค่ำ ขึ้น8ค่ำ ข้างขึ้นนะแล้วขึ้น10ค่ำ ขึ้น14ค่ำแล้วก็ขึ้น15ค่ำที่สามารถฝึกได้ อ่ะทีนี้
ก็มีให้เลือกหลายวันแล้วแต่ท่านใดจะสะดวกละกัน
ใช่ สะดวกวันไหนนะ
นะคะ
แล้วก็ปีนี้อาจารย์ก็ใจดีนะให้ทั้งกินทั้งอาบพร้อมกันเลย
อืม จะได้ไม่ต้องน้อยหน้าเลือกวันให้ลำบาก
นะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปกระจุกกันอยู่วันที่15ทั้งหมด
อืม ก็เมื่อวานเราคุยกันเรื่องทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็
อืม
มีแฟนคลับติงมาว่าดูเหมือนเราจะลืมนะคะ <laughs> ว่า
กระโดดจากทิศใต้แล้ว
จาก เลข9แล้วเราไปเลข2เลยนะเพราะว่าเราเรียงลำดับผิดไปนิดนึงเราเรียนจากใต้แล้วเราก็ไปตกใต้เลยนะคะ
เออ เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นการเดินดาวในวิชาเนี่ยจะต้องจากเลข9แล้วก็จากดาว9แล้วก็ไปดาว1นะคะซึ่งก็จะเป็นทิศตรงกันข้าม
อืม อืม อืม
เป็นทิศเหนือนะคะ
นะ
ดาว1เป็นทิศเหนือเนี่ย เท่ากับว่าเมื่อเข้ายุค9ดาว1จะเป็นดาวที่เราเรียกกันว่า น้ำ ประจันยุค น้ำที่มากับยุคเนี่ยนะ
อืม
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ายุค9 เนี่ย
เป็นตำแหน่งน้ำยุบ
ใช่เป็นตำแหน่งน้ำยุคแต่ว่าถ้าเป็นน้ำคู่ยุคจะเป็นอีกเรื่องนึงนะคะแต่ทีนี้ก็คือ
อืม
น้ำยุคแสดงว่าน้ำยุค9เนี่ยก็คือทิศเหนือ
ทิศเหนือ
นะซึ่ง พอทิศเหนือโดยตัวธรรมชาติของเขาเองเนี่ยเขาเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วนะคะ
อือฮึ
เมื่อเป็นน้ำยุคเนี่ยก็แสดงว่าจริงๆแล้วจะทำให้ธุรกิจการงานรุ่งเรืองเหมือนกันนะ
อืม
การเงินก็น่าจะรุ่งเรืองแต่ว่า จะเป็นการรุ่งเรืองซึ่งอาจจะเขาเรียกว่า วงรอบในธุรกิจของแต่ละธุรกิจ อาจจะเปลี่ยนไปไวนิดนึงเราจะต้องตามรอบให้ทันตามการเปลี่ยนแปลงให้ทันนะคะเพราะว่ามันเป็น1ในยุค9ไงแล้ว 9เนี่ยมันเป็นไฟใช่ไหม
อืม อืม อืม
1เป็นน้ำทีนี้ตามปกติแล้วเนี่ยท่านอาจารย์เคยบอกนะใช่ว่าน้ำกับไฟอยู่ด้วยกันแล้วจะไม่รุ่งเรืองนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคำว่าน้ำไฟปะทะกันเนี่ยถ้าเกิดว่าในปริมาณที่เหมาะสมพอดีเนี่ย
อืม
จะทำให้สามารถ เกิดพลังงานที่มากขึ้นหรือว่าเยอะขึ้นได้
ถูก
นะคะเช่น
เขาเคยบอกว่าน้ำถ้ามีน้ำไม่มีไฟก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะ
ใช่ประมาณนั้น
มีไฟไม่มีน้ำก็เกินไปอยู่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำที่อาจารย์เขาเรียกว่าน้ำไฟรุ่งเรือง
ใช่นะคะ
แต่ว่ามันต้อง
น้ำไฟ
balance
คือน้ำไฟรุ่งเรืองเนี่ยอาจจะดูได้จากสัญลักษณ์ปตท.นะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ต้องคุยกันแล้วกันนะว่าใครออกแบบ
อืม
ทีนี้อันนั้นเนี่ยคือการใช้สัญลักษณ์ของน้ำไฟคือน้ำกับไฟให้ส่งเสริมกันและกลายเป็นน้ำไฟรุ่งเรืองขึ้นมาได้นะคะเหมือนกับที่เราบอกว่าถ้าจะต้มน้ำให้ร้อนอ่ะมันก็ต้องใช้ไฟไง
อืม เนี่ย ถูก ถูกแล้วก็ไฟมันอยู่ในวงกลม
ใช่
ก็คือไฟที่ถูกควบคุม
ที่ถูกควบคุมไว้
นะไม่ได้แบบวุ่นวายมาก
นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นในเวลาแล้วสังเกตดูในช่วงนี้นะ การเคลื่อนที่ของการเงินของกระแสเงินเนี่ยมันไปไกลและมันไปไวกว่าที่เราเข้าใจเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้น
เออ
ถ้าเป็นยุค9แล้วเนี่ยน้ำที่จะเป็นมงคลเนี่ยก็คือตำแหน่งน้ำที่อยู่ในทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ถ้า เป็นตำแหน่งน้ำในทิศอื่น อย่างเช่นตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ถือว่าเป็นน้ำตกยุคแล้วถูกไหมคะเพราะว่า
อ่า ใช่
เป็นยุคที่ผ่านไปแล้วคือยุค8ผ่านไปแล้วนะคะ
ยุคแปด นะ อ่า
แล้วเราก็คุยกันไปแล้วว่าน้ำที่อันตรายอีก ตำแหน่งหนึ่งในยุค9ก็คือน้ำในทิศใต้
น้ำในที่ใต้ใช่เป็นน้ำดับไฟอันนี้น้ำเยอะเกินไป
นะ ใช่ ใช่ ทีนี้ถ้า
ก็ไม่เป็นมงคล
ถูกต้องถ้าอยากจะให้มั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าอยากจะให้มีเคล็ดที่จะเป็นเสริมในยุค9เนี่ย
อ่า อืม
ก็คือถ้าจะหาชัยภูมิพยายามดูว่าน้ำนั้นเนี่ยอยู่ในทิศเหนือไหม
อืม
ไหลผ่านมาแล้วทางทิศเหนือได้ไหม
อืม
สามารถที่จะ หันหน้าไปหาน้ำนั้นได้ไหมเป็นมงคลหรือเปล่าไม่ขัดแย้งกับพื้นฐานหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
จ้า นะก็ต้องดูแล้วกันแต่ว่ามันมีทั้งเงื่อนไขนั่นแหละ
ใช่เงื่อนไขอีกเยอะแหละสำหรับชัยภูมินะคะ
ใช่ แล้วก็อย่างที่ป๋าบอกนะน้ำเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆไม่รู้จากตำแหน่งมันจริงๆไม่ต้องมี
ไม่ต้องตั้ง
มีแล้วโอกาสเสียเยอะกว่าโอกาสดีเพราะว่า
เพราะว่า
มันวางยากมันเป็นน้ำที่มีคอนฟ lict น้ำหนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนดี เหมือนคนหมายเลขหนึ่งที่อาจารย์บอก นะมันจะเหมือนดีแต่มันก็ไม่ดีเพราะมันเป็นยุคของไฟ
ค่ะ
มันก็จะเลยมีคอนฟ lict มันต้องมีการเตรียมตัวไงอย่างป๋าอย่างเงี้ยรู้อ่ะก็ทำแซกี
ใช่ใช่ใช่
พอทำแซกีปุ๊บมันก็กลายเป็น8ใช่ไหมได้ไหมเป็น18ใช่ไหม แล้วเดี๋ยววันที่14พฤษภานี้ทำอีกเป็น 6
ก็จะเป็น6 ก็จะกลายเป็น168
168เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นการที่
เตรียมตัวไว้
เตรียมตัวไว้แล้วก็เราเข้าใจเราเรียนมาอาจารย์บอกแล้วว่าเรียนให้รู้นะไม่ได้เรียนให้กังวล เรียนให้รู้ให้เข้าใจแล้วก็เอาไปแก้ไขควบคุมหาวิ
เรียนเพื่อเตรียมตัว
ธีแก้ไขนะหาวิธีควบคุม
จริงๆ
สำคัญหนึ่งเนี่ย มันยังข้ามลูกข้ามดอกนะดีไม่ดีต้องควบคุม แต่ดันเสือกเป็นหนูอีกเนี่ย ทีนี้ก็ซวยเลยเพราะว่ายุคเก้ามันเป็นยุคของม้า
ค่ะ ถูกต้อง
นะโดนเตะทั้ง20ปีอ่ะ
ก็ถือว่าจะถูกตกอยู่ในความขัดแย้ง
เออ
นะคะเพราะว่ายังไงก็เป็นทิศตรงกันข้ามอะนะ
นะ นั่นแหละเนี่ยถ้าไม่แข็งแรงจริงๆมันก็จะทำให้อยู่ในสภาวะที่
ทีนี้ ปั่นป่วน
ปั่นป่วนแล้วก็มันจะสวิง
ไม่ไปไหน ลุ่มๆดอนๆนะคะ
เออ ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยเขาเรียกแบบนี้ว่าไซด์เวย์คือไถไปเรื่อยๆเออนี่
<laughs> โอเค ค่ะไม่ไปไหนแต่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย แล้วไปด้านข้างกราฟไม่ได้สูงสุดแล้วก็กราฟไม่ได้ตกต่ำสุดนะคะแต่ว่า
ไปด้านข้าง เออ
ยังไงก็ตามแล้วเนี่ย
เสียเวลาฟรีเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเปล่าอาจารย์บอก
ใช่ ในช่วงต้นยุค9เนี่ยนะ
อืม
การเปลี่ยนแปลงจะรุนแรงและรวดเร็วนิดนึงนะคะต้องระวังแล้วก็
ใช่ รับมือให้ดีรับมือให้ดี
ทีนี้เวลาเราพูดถึงหมายเลข1เนี่ย เราบอกแล้วใช่ไหมถ้าเป็นหมายเลข9เนี่ยจะเป็นเพศหญิงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเวลาของผู้หญิงในช่วงวัยหนึ่งที่จะรุ่งเรืองนะ
อ่า อ่า อ่า
ในขณะเดียวกันเนี่ยพอเป็นเลข1เนี่ย
อืม
จะเป็นตัวแทนของผู้ชายแต่จะเป็นถ้าในบ้านเนี่ยเราจะเรียกว่าลูกชายคนรองนะคะ
อ่า อ่า
หรือว่าลูกชายคนกลางแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นลูกชายคนเดียวนะ
อืม
คุณกินทั้ง3ตำแหน่ง
อ่าเหมาหมดนะทั้งทิศตะวันออกทิศเหนือ
นะคะ ใช่ แล้วก็
แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช่นะคะทีนี้ในทิศเหนือเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของ
นะครับ
ลูกชายคนรองเนี่ย
เออ
ช่วงอายุก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นช่วงอายุที่กำลังสร้างธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวถูกไหมคะ
อ่า 32
โดยประมาณคือหมายถึงว่า32นี่เริ่มต้น32หรือว่า
เริ่มต้นที่ 32
เริ่มต้นที่32เพราะฉะนั้นช่วงอายุ32ถึงประมาณ40 กว่าๆนะคะ42จะเป็นจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงรุ่งเรืองของเขาเหมือนกัน
ใช่ อ่า อ่า
ในยุค9เพราะว่ากำลังของเขาเป็นน้ำไง
นั่นแหละ
ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า แรงงานหนุ่มสาวจะได้แสดงฝีมือแล้วเราก็จะเห็นคนที่
อ่า
ขึ้นมามีบทบาทนะคะไม่ว่าจะทางเศรษฐกิจหรือทางการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อายุประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
ไม่ได้เป็นคนที่ถ้าเหมือนยุคถ้าเป็นยุค6เนี่ยส่วนใหญ่จะสังเกตว่าถ้าไม่เป็นข้าราชการก็จะเป็นคนที่อายุอัพ40ไปแล้ว
เออแก่ๆหน่อย
นะคะใช่ถึงจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องต่างๆทีนี้ในยุค9ที่จะมาถึงเนี่ยบทบาทเนี่ยก็จะตกไปอยู่ที่
อืม
หนุ่มสาว
อืม
ในช่วงเวลาวัยที่กำลังทำงานนะคะวัยที่กำลังสร้างครอบครัวใช่
นะช่วงกลางช่วงกลาง นะ
ทีนี้เราก็อาจจะดูว่า สินค้าอะไรก็ตามหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับในไลน์เนี้ย
อ่า
ก็ อาจจะเลือกไปทางนั้นนะคะ
เออนั่นแหละนะส่วนหนึ่งแล้วก็สำหรับในทิศนะในบ้านของเราเนี่ยในบ้านเรือนของเราทิศเหนือเนี่ย
อืม
โดยปกติแล้วมันจะเป็นมงคล นะเพราะว่าดาวหนึ่งเนี่ยหรือว่าดาวประจำทิศเขาเนี่ยนะที่เป็นดาวขาว
ใช่ เป็นดาวขาวอยู่แล้ว
นะก็ไม่ต้องทำอะไรมากคือถ้าเบสิกเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็อยากจะทำให้มันเป็นกลาง
อืม ค่ะ
เอาแบบไม่มีโทษไม่มีภัยมีแต่ดีก็คือตั้งเต่ามังกรสักตัวหนึ่ง
อืม
เอาตัวใหญ่นิดนึงนะอย่าเอาตัวเล็กหน่อยเอาใหญ่ๆนิดนึง
อันนี้ก็คืออันนี้ลักษณะการใช้เต่ามังกรเนี่ยนะคะเหมือนกับว่า เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์แทนของน้ำ
เออ
ซึ่ง เป็นน้ำเป็นตัวแทนของน้ำซึ่งสามารถที่จะกินพลังอัปมงคลต่างๆที่ผ่านเข้ามาในแต่ละปีได้ด้วยนะคะ
อ่า
เพราะว่าแม้ว่าในทิศเหนือเนี่ยจะมีความเป็นมงคลอยู่มากด้วยดาวประจำพื้นที่เนี่ยเป็นดาวขาวก็จริงแต่ว่าเป็นทิศที่จะโดนสามเพชฌฆาตปีเว้นปีไง
ปีเป็นปีใช่มันจะมีชง
ใช่
บ่อย
ใช่เพราะฉะนั้นก็คือ
นะ เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเต่าเนี่ยต้องเป็นโลหะนะเป็นสัตตะโลหะ
อีก ค่ะ อ๋อโอเคเต่ามังกรสัตตโลหะใช่
ไม่เป็นวัสดุอื่นไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะต้องให้กำลังกับน้ำด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
ในขณะเดียวกัน
ก็คือ ท่านอาจารย์เนี่ยจะใช้เคล็ดเหมือนกับโลหะให้กำเนิดน้ำนะคะอีกเคล็ดหนึ่งที่เราจะสามารถทำได้คือเอางี้นะพูดกันง่ายๆว่าทิศเหนือเนี่ยถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ยจะเป็นการเงินที่เกี่ยวกับธุรกิจงานประจำ
ใช่ นะ
การงานต่างๆงานสารพัดทุกอย่าง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นงานประจำที่เรา
ใช่รายได้ที่มาจากการทำงานอย่างนี้นะ
ใช่ นะคะ
แปลว่าไม่ได้ไม่ทำไม่ได้นะหนึ่งเนี่ย
คือถ้า
ต้องเป็นธุรกิจ
หนึ่งเนี่ยต้อง work on นะคะต้อง
เออ
work on ไม่ใช่เงินที่มาจากการลงทุนนะคะ
แล้วเมื่อกี้กำลังจะพูดถึงอีกเคล็ดหนึ่งซึ่งสามารถตั้งได้ในทิศเหนือนะ
เป็นการกระตุ้นธุรกิจ
ตลอดเวลาเนี่ยก็คือกล่องดนตรีนะ
ค่ะ
กล่องดนตรีที่ไขลานนะเอาแบบไขลานนะแบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่เอานะเป็นชิปอย่างนี้ไม่เอา
กับ คือเสียงดิจิตอลไม่เอาแต่ว่าอยากจะได้เสียงที่คือ
ใช่ ไพเราะนะ
จะเห็นอะ สังเกตเป็นเขาจะเป็นแผ่นเหล็กกับเหล็กเคาะกันนะคะยิ่งถ้าโชว์นะเห็นเป็นเหล็กกับเหล็กเคาะกันเสียงที่เกิดจากเหล็กกับเหล็กเคาะกันเนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของน้ำ
เขาเรียก music box อ่ะ อันนี้ กระตุ้น ใช่ มีเคล็ดนิดหนึ่งอย่าไปซื้อไอ้กล่องดนตรีแบบถูกๆเพราะว่ามันทำให้เสียงเนี่ยน่ารำคาญ
ค่ะ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถูกต้องแล้วอาจจะเสียงแตกพร่าอะไรพวกนี้นะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลงทุนทั้งทีเนี่ยนะ แล้วมันอยู่กับเราได้ตลอดคือซื้อให้มันมีราคานิดหนึ่งแล้วให้มันดูดีหน่อย
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมันสามารถดีได้ป๋าเคยทำให้บ้านให้อาจารย์นะ ไอ้แถบเหล็กที่มันเป็นตัวโน้ตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ยาวได้ถึงเป็น100ตัว
โอ้โห
ในเครื่องเดียวเนี่ยแล้วเวลาเปิดเสียงมันจะเพราะมาก
ค่ะ ใช่
แล้วเวลาฟังเนี่ยมันเป็น
จะไม่น่ารำคาญ
หนึ่งในใจความสำคัญของทางฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์บอกไว้และย้ำไว้เสมอนี่คืออย่าทำให้มันลุกชีพคืออย่าให้มันดูแบบกระจอก
ต้องดูประณีตและสวยงามนะคะ
ทำเคสอะไรก็ตามเนี่ยอย่าพยายามแบบสักแต่ว่าทำง่ายๆเอานู่นมาแปะเอานั่นมาแปะอย่างเงี้ยมันไม่โอเค
ถูกคือ
ต้องทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยจริงความเรียบร้อยมันไม่ได้มาคำว่าแพงนะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่เกี่ยวกันนะมันเป็นความเรียบร้อยที่ดูไม่แพงก็ได้แต่ว่าต้องดูเรียบร้อย
แต่อย่างที่บอกไงว่าทิศเหนือเนี่ยเป็นเรื่องการเงินก้อนใหญ่การเงินที่มากับธุรกิจซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตใครหลายๆคนเลยนะคะ
อืม อืม
รวมถึงงานประจำด้วยนะรวมถึงงานประจำที่ไม่ได้เป็นข้าราชการนะค่ะ
อ่า
ทีนี้
นะ
เมื่อเราต้องการจะกระตุ้นให้เขาเกิดความเป็นมงคลเพิ่มขึ้นเนี่ยของที่เราเลือกใช้เนี่ยเราก็ต้องเลือกใช้ที่สวยงามดูดีถูกไหม
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
จะให้ดูบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าดูแล้วก๊องแก๊งดูแล้วลุกชีพเหมือนที่ป๋าบอกเนี่ยมันก็เหมือนกัน
เออไม่ดี ผลมันจะไม่ค่อยดี
เงินจากธุรกิจหรือว่าอะไรมันก็จะไปเหมือนกันหรือว่าลูกค้าที่เราได้มาก็จะเป็นลูกค้าที่ไม่ค่อยยอมควักนึกออกปะไม่มีกำลัง
ใช่ เออ ขี้เหนียว
<laughs> ไม่ค่อยมีกำลังซื้ออะไรแบบนี้นะคะ
นะ
ซึ่งการตั้งกล่องดนตรีนี้ควรจะตั้งกล่องดนตรีคู่กับ
น้ำ
ชามน้ำ
หนึ่งไม่ต้องใหญ่นะไม่ต้องเยอะ
น้ำ อย่าแต่อย่าเล็กเกินไปไม่ได้เป็นน้ำจอกเหมือนกับอันนี้นะไม่เอาค่ะใช่
อ่าถ้าแก้ วไวน์อ่ะ แก้วไวน์นะแก้วไวน์
ขาสูงๆสวยๆ
หาสวยๆหาแก้วสวยๆนะครับแล้วก็หมั่นนะเขาใช้คำว่าเปลี่ยนนะอย่าเติมน้ำ
เปลี่ยนน้ำ ค่ะ อ๋อ
นะทุก 2-3 วันเนี่ยเปลี่ยนน้ำแล้วก็ล้างมันทีหนึ่งถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ขอบแก้วมันขึ้น
ค่ะ
นี่ขึ้นคราบเนี่ยตะไคร่ขึ้นตะกันเนี่ยนะ
คราบ มันใช้ไม่ได้ละ
มันใช้ไม่ได้แล้วมันถือว่าเป็นน้ำที่ไม่สวยงามไม่ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ให้จำไว้
แล้ว ที่ต้องให้เปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าอากาศบ้านเราร้อนไง
ร้อนใช่ใช่
น้ำหายไปไวมากนะคะทันทีที่น้ำลดลงเนี่ยมันก็
ความเข้มข้นมันจะเยอะขึ้นแล้วมันก็จะเป็นตะกัน
ใช่ ทีนี้ก็มีคำถามว่าเอ๊ะพอมีกล่องดนตรีแล้วเนี่ยจำเป็นต้องหมุนต้องเล่นไหมแน่นอนค่ะอย่างน้อยที่สุด1วันเอ้ย1ครั้งต่อ1วัน
ใช่นะไม่ต้องเยอะเยอะมากเดี๋ยวก็เครียดอีกนะเอาวันหนึ่งครั้งหนึ่งมีเวลาก็เช้ามาก็หมุนหมุนแล้วก็ปล่อยให้มันดัง
<laughs> ค่ะ ตอนเช้าอ่ะ ก่อนออกไปทำงานหรืออะไรก็ได้นะคะ
เลือกเพลงที่เราชอบด้วยนะไม่ใช่เพลงแบบเศร้าอย่างนี้ก็มันก็ไม่ดีนะ
ฮะ เพลงที่เฮ้ยพอรู้ทำนองแล้วฟังแล้วรู้เลยว่าเป็นเพลงที่
เศร้าอย่างเงี้ยก็ไม่ดีถ้าฟังแล้วมันสดชื่นอย่างเงี้ยโอเค
ไม่เอา ค่ะ
อ่ะวันนี้ได้เรื่องเยอะเลยนะสำหรับคนหมายเลขหนึ่งด้วยคนที่บ้านไหนที่มีทิศเหนือด้วยหรือ ปียุคเก้าจะเตรียมตัวสำหรับทิศเหนือยังไง
ค่ะ
วันนี้สองคนลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
อ้อเดี๋ยว ไหนเดี๋ยวยังไงขอบอกเรื่องฮวงจุ้ยสัญจรที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ดีกว่านะคะปิดท้าย
ปิดท้ายนิดนึงด้วยความรวดเร็วฮวงจุ้ยสัญจรจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่2เมษายนนะครับสนใจเรียนฮวงจุ้ยสัญจรเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าต้องไปเรียนที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะ add ไลน์ ID นี้มานะ061 519 4156 061 519 4156 แล้วพิมพ์ชื่อมา1ไลน์ได้2ชื่อนะครับ ไปเรียนฮวงจุ้ยกันเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
งั้นวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ